กาลครั้งหนึ่งในดินแดนที่คลื่นทะเลไม่ได้ซัดด้วยแรง แต่ด้วยเสียงแห่งสายลม มีนกกระเรียนขาวตัวหนึ่ง ชื่อโซระ อาศัยอยู่บนเกาะแห่งเมฆและแสงตะวัน โซระใฝ่ฝันอยากบินข้ามดวงตะวัน เพื่อมองเห็นปลายขอบฟ้าที่ไม่มีใครเคยไปถึง แต่มีคำกล่าวจากนกเฒ่าบนเกาะว่า ผู้ใดบินข้ามแสงอาทิตย์ จะละลายเงาตนเองจนหลงลืมทางกลับ วันหนึ่ง โซระตัดสินใจบินฝ่าเมฆทะเลขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงสุด ผ่านกลีบซากุระที่ร่วงโรยจากฟ้า ผ่านเมฆหมอกที่เคยปกป้องมัน กระทั่งพบกับแสงสว่างที่อบอุ่นที่สุดเท่าที่เคยรู้จัก ทันใดนั้น มันมิได้ละลาย แต่กลับเข้าใจว่า แสงตะวันไม่ใช่สิ่งที่ต้องฝ่าเพื่อไปให้พ้น แต่เป็นสิ่งที่เราควรหยุดและยืนอยู่กับมัน ในที่สุด โซรัสจึงเลือกหยุดบินและยืนเงียบเลียบบนแสงอาทิตย์ กลายเป็นเงาที่สงบนิ่งตลอดกาล ให้ผู้ที่มองจากโลกเบื้องล่าง เห็นเป็นเงานกกระเรียนในตะวันทุกเช้า